มีเรื่องแปลกสองเรื่องสามเรื่องเกี่ยวกับ บอสโจกับน้องอิงจะเล่าให้ฟังซึ่งแปลกมากอะ แปลกตรงไหน แปลกอย่างไร ลุงว่าพ่อพ่อแม่แม่ ถ้ารู้แล้วก็คงจะคิดเหมือนลุงนี้มันแปลกมันเป็นไปได้ไง เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังว่าฝากกดติดตาม กดไลค์นี่กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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 นะครับ แล้วก็ฝากดูแลสายตาตัวเองด้วยนะ นะใช้แว่นตาตามท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันไม่มีตัวกรองแสงเป็นเลนส์พลาสติกนะ ใส่แล้วใสแต่แสบน้ำตาไหลเยิ้ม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 เลย แนะนำให้มาใช้แว่น แบบนี้ที่มันมีตัวกรองแสงแบบนี้ดูดิมันต่างกันไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะช่วยลดแสงเข้าสายตาเราดูโทรศัพท์ได้นานดูลูกสาวได้นานนะ ทดลองเปิดใจ แล้วเปลี่ยนนะ แว่นที่มันมีคุณภาพเลนส์กระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีนะครับขาไม่ขาเป็นสปริง ลุงใช้มาสี่ปีใช้ด้วยหัวใจมาเล่าด้วยหัวใจไม่ใช่ เล่าเพราะอยากจะได้โน่นนี่นั่นไม่ใช่เล่าด้วยหัวใจอยากจะให้ เอฟ ซี ลูกสาวใช้ของดีจริงๆนะเปลี่ยนไปที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนเลยนะครับหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า ความ แปลกเรื่องแรก ของบอสโจ เริ่มที่บอสโจก่อนนะครับบอสโจกับลูกสาวเนี่ยแปลกสองเหมือนกันความแปลกเหมือนกันทั้งสองสองคนเลย บอสโจก่อน ความแปลกของบอสโจคือเป็นคนที่ ข้างล่างอย่างหนึ่งบนเวทีอย่างหนึ่ง บนเวทีร้องสุดยอดเป็นผู้นำยอดเยี่ยมแต่ข้างล่างอะบอสโจจะปงเล่งบังลองปังล่าง เป็น สนุกสนานว่างั้นเถอะ ไม่ถือตัวไม่อะไรทั้งนั้นเหมือน เป็นคน ติดดินธรรมดาบ้านๆบอสโจนะทที่เราดู ลักษณะนิสัย จะเป็นแบบนั้น แต่เวลาอยู่ในงานหรืออยู่ใน พิธีการ บอสโจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แปลกไหมล่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง มีพฤติกรรมหรือมีบุคลิกลักษณะเหมือนบอสโจเปียบเลย ถ้าไม่ได้อยู่ในพิธีการอยู่ข้างล่างจะเป็นอีกลุคอีกแบบหนึ่ง ลงกงเก่งโน่นนี่นั่นไม่เขาเรียกอะไรอะ ปงเลงปงลงปังล่างภาษาอีสานเนาะ ก็จะประมาณเนี้ย หยอกคนโน้นล้อคนนี้แกล้งคนโน้นอย่างดูที่วันกินเลี้ยงบอสโจก็ พูดกับ ยาวเนาะ โอ้โหก็ หยอกล้อกันรับลูกรับมุกคือถ้าไม่ใช่พิธีการจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเป็นพิธีการจะเนียบจะนิ่งลูกสาวเช่นกัน ถ้าไม่ได้เป็นพิธีการอะไรก็จะ บ้านๆดิบๆเดิมๆแต่ถ้าเป็นที่พิธีการเมื่อไหร่ เหมือนมีองค์มีทรงมาลงมันแปลกแปลกที่หนึ่งนะ ใครคิดว่าแปลกก็คอมเมนต์บอกลุงด้วย แปลกที่สองที่สองพ่อลูกเนี้ยมีความเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่ง บอสโจนะครับประสบความสำเร็จมากเลยตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตประมาณหนึ่งเลย แต่ คนที่รอดูความสำเร็จด้วยอ่ะ พ่อเสียชีวิต อยู่แต่แม่คนเดียว ทุกครั้งที่พูดถึงความสำเร็จก็พูดถึงพ่อตลอดอย่างเช่นวันนี้วันที่สี่เนาะก็ทำบุญหาพ่อเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีต่อบิดา มารดาเสมอบอสโจนะลูกชายคนเล็กนะ เล็กถ้าจำไม่ผิด ก็ สู้จนสุดฤทธิ์เหมือนกัน ลุ่มลุ่มดอนดอนจนกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมีวันนี้ได้ก็ต้องยอมรับว่าบอสโจใจสู้มากแล้วก็ พ่อไม่อยู่ดูความสำเร็จของตัวเองเหมือนลูกสาวเลยน้องอิงก็เหมือนกัน ก่อนจะมาอยู่กับบอสโจก็พ่อก็เสีย ช่วงโควิดเนาะ ไม่ได้ไปเผาไม่ได้ไปร่วมอะไรด้วยซ้ำไปดูได้แต่ห่างๆ แล้วสองคนนี้มาเจอกัน โดย เขาเรียกต้องบอกโดยบังเอิญก็ว่าได้เพราะว่า บอสโจไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปโน่นนี่นั่นแต่ไปเจอ คนเขาเจอเข้าแล้วก็ไปทักแล้วก็บังเอิญมาใกล้บ้านน้องๆได้ขึ้นไปออดิชั่นพอดี แปลกไหมล่ะ ต่างคนต่างประสบความสำเร็จ ต่างคนต่างพ่อเสียชีวิตเหมือนกัน แปลกเรื่องที่สาม ที่ลุงเออพอยิ่งดูไปยิ่งยิ่งแปลกว่าสองคนนี้มันทำไมมันเหมือนกันแล้วก็มีอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับ เรื่องที่สามก็คือ สามแบบนี้สามแบบนี้เรื่องที่สามคือ พ่อเอก แม่หน่อย บอสโจ อายุเท่ากัน แปลกจริงๆอันนี้โอ้มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายๆนะครับการที่ เอ่อพ่อแม่ แม่น้องอิง พ่อเลี้ยงน้องอิง จะมีอายุเท่ากับบอสโจปีเดียวกัน เป็นหมู่กันโดยแบบไม่ได้นัดหมาย มันก็แปลกแล้วนะคนอะไรมาเจอกันแสดงว่าดวง หรือจังหวะชีวิตที่เกิดในปีพศนี้กับคนแบบนี้เป็นคน รุ่นราวคราวเดียวกันนะบอสโจอีกคนเอ้ยเซียนนท์อีกคนนะเป็นคนที่รุ่นเดียวกันเลยสี่คนนี้ แปลกมากแล้วก็มาอยู่ ดึงความสำเร็จคนนะที่จะ รุ่นเดียวกันแล้วมาเจอกันแบบนี้มันไม่ใช่ง่ายๆเนาะ เหมือนเป็นคู่ หรือเป็นอะไรที่เขาจับมาแล้วจัดสรรมาแล้วให้มาเจอกัน ลุงเอ้ยพอเข้าไปดูยิ่งแปลกยิ่งเข้ามาคิดมานั่งคิดเออมันแปลกว่ะ มันเหลือเชื่อจริงๆมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย พ่อน้องอิง คนปัจจุบันแม่น้องอิงบอสโจเซียนนท์อายุ ปีเดียวกัน สุด ความแปลกของมันมันมีให้เราฉงนสนเท่ แปลกสุดท้าย ที่ ดูยังไงก็แปลก ดูยังไงก็เป็นไปไม่ได้ แต่ เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้ว ใครจะไปเชื่อ ว่า บอสโจ ร้องเพลงเพลงเดียวแล้วจะดัง ในเพลง จบแบบเท่ๆเนาะ ดังเพลงนี้เลยอะเพลงเดียวที่ดังเปรี้ยงป้างขึ้นมา แล้วกำลังเพลงกำลังจะจางมาเจอลูกสาว เพลงเดียวดังเปรี้ยงเหมือนกัน นั่นคือหอบฝันมาหลังฮ้านเพลงเดียวดังแบบกินใจ เรื่องสะเดิดสะเดิงเลย แปลกไหมล่ะ เออแต่หลังจากนั้นก็ เออเขาเรียกเหมือน เฟืองมันเข้ากันพอดีมันขัดกันแบบนี้พอดีแล้วมันทำให้วงล้อมันหมุนไปได้ดีวงล้อความสำเร็จนะครับหมุนไปได้ระหว่างพ่อกับลูกมันเข้ากัน เฟืองมันเข้ากันสนิทนะกลมกลืน พ่อหมุนไปทางไหนลูกหมุนไปทางนั้นพ่อหมุนไปทางนี้ลูกพ่อเสริมด้านนี้ลูกเสริมด้านนั้นพ่อเสริม ยากนะครับที่จะหานักร้องกับหัวหน้าวงที่มันเข้ากันแบบสนิทสนิท โดยไม่มี เขาเรียก ข้ออ้างข้อโน่นนี่นั่นต่อกันเลยมีแต่เปิดหัวใจให้กันจริงๆแบบนี้แบบน้องอิงแบบบอสโจเปิดหัวใจจริงๆเปิดเริ่มแรกเปิดโดย บอสโจให้โอกาสเปิดที่สองเปิดโดยลูกสาวว่ายืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ทิ้งวงไม่ทิ้งวง จะสู้ไปกับพ่อ คือมันได้ใจทั้งทั้งทั้งต่างคนต่างได้ใจซึ่งกันและกัน เลยทำให้ ความปังความดังมันถึงได้ยาวนะแล้วลูกสาวไม่เคยออกนอกนอกทางบอสก็พ่อก็เป็นคน ประคองดึงปั้นทางส่งเสริมพัฒนาขยับ จนณปัจจุบันนี้ลุงว่าถ้าเกิดหนังมันเข้านะวันที่สิบเจ็ดนี่นะแล้วมีกระแสนะโอ้ พ่อ มีความเชื่อมั่นมาจากฐานของลูกสาวที่สร้างกระแส พ่อมีความเชื่อมั่นมาจากฐานของลูกที่สร้างกระแส ยิ่งพ่อเชื่อมั่นพ่อก็กล้าทำกล้าตัดสินใจสร้างงานสร้างโน่นนี่นั่นมากขึ้นเพราะมีความเชื่อมั่น ว่ามันจะปังจะดังมีความเชื่อโดยเฉพาะพ่อเป็นแบบอย่างของคนที่มี ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นะบอสโจเนี่ยโอ้โหเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ คนในวงแล้วก็ นอกวงรวมทั้งเป็นตัวอย่างให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยแล้วก็เป็นเลือดนักสู้จริงๆทำให้น้องอ่ะอุ๋งอิ๋งซึมซับในเลือดนักสู้ในเลือดการความกตัญญู ถึงได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วก็อยู่ได้ทุกวันนี้ แปลกแต่จริง ใครว่าไม่แปลกก็บอกมานะแต่ลุงว่าแปลกเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>